โอเคครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยในเอ็ดเครับผมวันนี้เราไปอยู่เกมที่มีชื่อว่า The Sensor นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่เล่นได้แค่บน PC นั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้เป็นเกี่ยวกับเกมประมาณไหนเป็นเกี่ยวกับเกมเอ,อ่อ ค่ายก่อนที่เป็นแนว ntr office นั่นเองนะครับผมอันนั้นก็คือเหมือนเป็นเกมค่ายเดียวกันที่เพิ่งผลิตเกมนี้ออกมานั่นเองนะครับผมซึ่งเดี๋ยวตัวเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะสรุปและอธิบานเรื่องของตัวเกมอีกทีหนึ่งเลยกันนั่นเองนะครับผมซึ่งใครสนใจอยากลองเล่นตัวเกมนี้โหลดที่ทวิตเตอร์มาที่ที่ขอได้เลยนั่นเองนะครับผมเกมที่เออเกม pc ห้าสองนั่นเองนะครับผมขนาดไฟล์ที่มานหนึ่งกิกกว่ากว่านั่นเองนะครับผมก็อย่าลืม เ,เช็คพื้นที่ด้วยแตเอ็ดเลยครับผมสำหรับเกมน,นี้นะครับก็จะมีทั้งหมด3สาวในการที่เราสามารถมีแต่พวกเธอได้นเอ็นะครคือันดับแรกคือจะเป็นสาวที่ สาวคนแรกนะครับที่ตัวเกมจะให้จีบก็คือมีชื่อว่ามิซาฮิชิโมโตะนี่เองนะครับเป็นผู้จัดการอพาร์เมนต์ที่อ่อนโยนและมีน้ำใจที่ทําให้ทุกคนเนี่ยสบายใจด้วยความอบอุ่นของเธอนั่นเองครับซึ่งเธอเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีสามีอยู่แล้วนี่เองนะซึ่งเธอมาแต่งงานแล้วก็อยู่กับสามีที่อพาร์ตเมนต์แห่งนีนเ้เป็นเวลากว่า5ปีแล้วนั่เองครับซึ่งเธอจะมีความลับเบื้องหลังบางอย่างกับเจ้าของอพาร์ตเมนต์ลุงคนแก่คนชราคนเมื่อกี้ด้วยน่เองครับซึ่งจะทำการ หาของบางอย่างที่จะมาแบ็กเมย์เธอแล้วก็ข่มขู่เธอแล้วทําให้เธอเนี่ยตกมาอยู่ภายใต้อานักของเราในเอ็นนะครับทำให้เธอเนี่ยตอนแรกอาจจะดูคุนฝืนแต่พอไปทำบาสมาทำไปทำมาเนาะเธอก็จะกลายว่าติดใจเราซะงั้นนั่นเองนะครับเพื่อเราจะเป็นไงก็เดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันในเอ็นเลครับผมซึ่งต่อมาสาวคนที่2เนี่ยจะเป็นซิสเตอร์ในเอ็นนะ,นนะรหรือเป็นแม่ชีนั่นเองเธอจะมีชื่อว่าลิกะคามิยะน,ะนั่นเองนะครับแม่ชีแห่งเอ่อคิตจักรดอกบัวขาว ู้รวบรวมความบริสุทธิ์และความแปลงประกายอันศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสาวซิสเตอร์ที่เราต้องคอยเอาไปที่โบสถ์แล้วก็ปนิ่งไปนอนกับเธอนีนเองจะทําให้เธอเนี่ยหลงรักเราน่นเอนะครับผมจากสาวที่ไม่คิดที่จะมีผู้ชายคนไหนเลยจน,นกลายเป็นว่าเรานี่แหละเป็นชายคนเดียวของเธอนีนเองนะครับสุดต่อมาสาวคนที่3ามและเป็นสาวไอดอลในเอนะครับจะมีชื่อว่ายุยทาคาชิ่นเอนะครับไอดอลน่ารักมีสไตล์ ยอดนิยมที่เปล่งประกายความยาววัยและความมีชีวิตชีวา่นเองนนี่ครับผมอันนี้เธอก็จะเป็นไอดอลที่ขึ้นหน้าปกของทีวีแล้วก็เป็นใครหลายคนเนี่ยชื่นชอบเธอในเองนะครับดูถึงตัวเราด้วยในเอ็นองครับผมซึ่งเธอเนี่ยไม่เคยมีแฟนหรือไม่เคยคบหา,หาใครเลยในเอ็นะครับซึ่งคนที่ได้เจอตัวเธอเนี่ยค,ค่อนข้างที่จะยากมากเลยในเองนองครับผมซึ่งเป็นสาวที่ทุกคนเนี่ยหลงรักและหมายปองมากแต่ไม่มีใครจะครอบครองได้แต่ว่าเรานเนี่ยทำได้ในเองนะครับผมประมาณนั้นเนาะ ซึ่ง3ตัวละครนี้จะมีเสียงภาคภาษาญี่ปุ่นของแต่ละตัวละครซึ่งจะมีความเสน่ห์ของแต่ละตัวละครออกมาด้วยนั่นเองครับแต่ว่าตัวละครของตัวเกมหรือเรื่องของตัวเกมเนี่ยไม่ได้มีแค่3ตัวละครนี้ที่เราสามารถทําได้นี่จะมีได้ของตัวละครอื่นเช่นเ p c ทั่วไปได้ของเอ่อคนในอพาร์ตเมนต์หรือว่าแฟนคนในพาร์ตเมนต์นะครับผมเนื่องเนื่องจากตัวเกมนี้เป็น NTR ใช่ไหมครับเพราะงั้นคือเราก็สามารถไปแย่งแฟนคนอื่นได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมเพราะเราจะมีอำนาจในการที่เราเนี่ยจะเป็นเจ้าของ เฟซบุ๊กนั่นเองนะครับเป็นเจ้าของโซชเชียลที่ยิ่งใหญ่นั่นเองเนี่ยเพราะงั้นถ้ามีภาพหลุดภาพอะไรเนี่ยเราก็สามารถแบ็กเมย์พวกเขาได้ซึ่งก็จะมีด้านของตัวละครสาวเล็กน้อยที่เราสามารถไปทําเพิ่มเติมได้อีกด้วยนั่เนเองนะครับผมแต่ว่าไม่แน่ใจจะมีด้านของเสียพภาคหรือเปล่าของตัวละครที่เป็นตัวละครยิบย่อยนั่นเองนะครับผมซึ่งรายละเอียดตัวเกมจะมีให้เราทำเนี่ยเอีกเยอะเป็นอื้อซ่าเลยเนั่เนเองนะครับโอเค มาหานัของตัวเกมตัวนี้นะครับก็จะเป็นการแปลไทยเนาะซึ่งอันนี้แปลไทยโดยคุณเดสตินีนั่นเองนะครับผมก็ยังดูใส่รหัสผ่านคุณเดสเอ่อหนึ่งหนึ่งหนึ่งด้วยนั่นเองนะครับผมคุณเดสตินีมากที่แปลกินออกมาดเองนะครับอันนี้เป็นเวอร์ชันหนึ่งเอ่อสามจุดหนึ่งจุดสามนั่นเองนะครับอันนี้เนาะนี่ครับผมโอเคส่วนเรื่องของการตั้งค่าอะไรก็ตั้งค่าปกตินั่นเองก็จะมีบันทึกเกมโหลดเซฟนะครับแล้วก็เรื่ของภาษานี่ก็ไม่ต้องไปตั้งเหมือนเนาะนี่ครับผมประมาณนี้เนาะกดผิดนะครับโอเคตััั้้้งคค่าาากกก็็จะมีขอบบนนทึรแลลวโหดเซฟภษ นี่ครับผมอันนี้ก็คือกลับมาที่หน้าหลักส่วนนี้ก็คือออกเกมนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เนาะโอเคมาเดี๋ยวไปลองลองเล่นดูในเกมแล้วกันว่าตัวเกมจะเป็นประมาณไหนเละกันนั่นเองนะครับผมซึ่งผมจะมาอธิบายในเรื่องสรุปให้ฟังก็ผมเล่นไปได้ระยะหนึ่งแล้วนั่นเองนะครับคือพิชิตเออ่ตัวละครแรกอะ่ะตัวละครหลักสําเร็จแล้วนั่นเองนะครับผมด้านของภรรยาข้างห้องนั่นเองนะครับผมก็พิชิตมาแล้วนั่นเองก็เหลือแค่ด้านของซิสเตอร์ กับไอดอลที่ยังไม่ได้เล่นต่อนั่นเองเนี่ยเดี๋ยวมาจะสรุปในเรื่องข้าวให้ฟังเลยกันว่าตัวเกมเป็นรูปแบบประมาณไหนแล้วก็มินิเกมแล้วก็วิธีการผ่านแต่ละช่วงแบบยิบย่อยให้ฟังเลยกันว่าเป็นวันไหนกันในเองดนะครับแล้วพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยในเองเนะครับไป let's go เออแล้วก็ตรงนี้นะครับตรงโหลดเซฟเนี่ยมันจะมีด้านของเซฟที่คุณเออดซินีน่เขาทิ้งมาให้ด้วยนะเอ็เนี่ยเป็นเซฟวันที่22กับเซฟวันที่37มสินเอ็เนี่ยใครที่อยากจะเล่นเซฟเต็มเนี่ยก็โหลดอ่าข้างล่างนี้มาได้เลยในเอ็นที่สองเนาะเขาจะเป็นเซฟที่ค่อนข้างที่จะเออไปไกลแล้วนะเอ็นนะครับใครที่อยากมาถึงเล่นเลยหรือว่ามีอะไรกับสาวเลยก็เลือกที่ไฟล์นี้ก็ได้ในเอ็นเนี่ยครับผมไม่ต้องไปนั่งเล่นเอ็เนาะเดี๋ถ้าใครอยากจะได้ทรวดการเล่นเกมหรือว่าไม่ค่อยเสพบรรยากาศเนี่ยก็ให้เล่นนนนิววเเกกมไปแล้ัใอ โอเคเกมเริ่มต้นด้วยตัวละครเราได้เป็นผู้ชายนั่เนเองนชื่อว่ายูโตะนั่เนเองครับผมซึ่งเขาเนี่ยกำลังหางาน,นตอนนี้น,นั่นเองคือเขาเป็นนักศึกษาที่เพิ่งจบมาได้บานบานนั่เนเองครับซึ่งเป็นจบมาจากาสถาบันที่เ่อนที่จะ เป็นคนที่แบบว่ามีความรู้แล้วก็ฉลาดที่สุดในในภาษาบัดีก็ขั้นที่จะดังนี่เองแต่ว่าเขาเนี่ยยังหาที่ทํางานทําไม่ได้นี่เองนะครับเขาพยายามไปส่งไปที่เอ่อที่สถานที่แล้วสมัครงานหลายๆที่แล้วแต่ก็โดปนปฏิเสธมาหลายๆรอบเลยนี่เองนะครับซึ่งก็ผ่านมาแล้วมา10กว่าวันนั่เองนะครับผมก็ยังหางานทําไม่ได้น,ะน,ะนะ่เองเนี่ยฮะซึ่งตอนนี้เราก็พักอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ด้วยต้องรีบหาค่าเช่ามาจ่ายนี่เองนะครับจนกระทั่งอยู่ก็มีคําว่าเอา่อเฟสบุ๊กนี่เองครับผมก็คือ ทักมาในเอเด็กครับว่าโอเคฉันรับคุณที่จะเข้าทำงานนะในเอเด็กครับจากดูชื่อนี้ทุกคนก็จะรู้ฉันว่าเป็นแอปอะไรในเอเด็ก็เป็นแอปไฟล์ที่เราใช้กันอยู่ในบ้านเรานี่แหละครับแต่ว่าเขาก็หลบลิขสิทธิ์นิดนึงเนาะนี่ครับผมประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็เอ๊ะตกใจนะครับผมแล้วก็มาอ่านข้อความในเขาบอกว่าเรารับงานที่คุณเข้าทำงานแล้วนี่ครับผมเราก็จะได้งานตรงนี้ในเอเด็กครับแล้วก็ดีใจจะได้เงินแล้วนะครับผมซึ่งบริษัทนี้เป็นบริษัทที่คนข้าราชการดังมากในช่วงนี้ด้วยในเอเด็กครับ เขาเลยต้องการพนักงานเยอะเหมือนกันนะเองครับซึ่งงานของเราที่ได้รับตอนนี้ก็คือเป็นการเซนเซอร์นะเองครับพวกเราต้องตรวจจับมาว่าเนื้อหาที่ไม่ค่อยเหมาะสมหรือว่าเนื้อหาอนาจารอะไรนี้อยากให้แพร่งายเข้าไปในเฟซบุ๊กนนเองนครับผมซึ่งเราต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในขอบเขตที่ดีนนเองนครับผมเพราะถ้ามีรูปหลุดของดาราคนไหนเข้าไปลงหรือว่ามีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมเนี่ยอยู่ในพื้นที่เนี่ยเราจะถูกการกลหโหนได้นนเองนเนี่ยคือจะทาให้แอปเนี่ยเสื่อมเสื่อเสียงนนเองนครับล้าทำให คนใช้เนี่ยน้อยลงได้นั่นเองเพราะฉะนั้นเราต้องมันตรวจสอบแล้วก็อย่าเลือกช้อยที่ผิดนั่นเองนี่คือง,งานที่เราต้องทำนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเนาะซึ่งระดับงานงานะตรงนี้จะมีสิ่งให้เลือกเนาะว่ามาเราจะรับระดับง่ายปานกลางหรือว่าแข็งนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นการสอนเล่นก่อนก็เลยจะมีแค่หมวดง่ายนั่นเองนะครับเดีย๋ยวผมจะอธิบายวิธีการทํางานแบบครั้งเดียวจบให้เลยเลยกันนั่นเองทั้งหมดมีมาส4อย่างให้เราต้องสังเกตนันเองนะฮะ อย่างแรกนะพื้นฐานก็คือขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ,อจะไปพูดเรองไอดีแหละฟา c ีบุ๊กเนี่ยเขาบอกประมาณว่า,เ,าเราต้องห้ามให้มีภาพเนื้อหา18บวกทั้งหมดเลยเนี่ยถ้าแบบเป็นแบบเซอร์บกกินี่หรือว่าชุดชั้นในอะไรเยที่แบบมันไม่ได้เปิดเผยเส่วนลึกนะครับแบบเห็นแบบเป็นหัวเลยอะไรเงี้ยก็คือมันสามารถให้ด,ใหดูได้นี่เองนะครับถ้าแบบการขายเฉยหรือว่าแบบ อะไรก็ตามแต่ถ้ามันเป็นภาพเซ็กซี่ที่ไม่ได้โชว์เนื้อหนังอะ่ะก็คือสามารถลงได้นี่เองนะครับถ้ามันถูกต้องให้กดติ๊กถูกถ้าผิดก็คือกดกาบาดนี่เองนะครับทุกรูปอันไหนก็ตามแต่ที่มีการสอดใส่กันหรือเห็นอย่างชัดเจนว่าเป็นภาพที่ไม่ค่อยเหมาะสมเนี่ยหรือว่าเห็นเนื้อแบบเนื้อในจริงๆเลยนี่เองนะครับแบบว่าเห็นแบบเป็นหัวเลยอะไรเงี้ยนะครับผมคือเราก็ต้องกดกระบาดเพื่อเป็นการปฏิเสธไปนี่เองทุกภาพเลยนี่เองนะครับผมอันนี้เป็นขั้นตอนง่ายๆในการตรวจสอบนั่นเองนะครับผม ส่วนขั้นที่ตอนที่2อ่นเองนีครับเป็นขั้นตอนง่ายคือให้สังเกตต,ตรงด้านซ้ายบนจะมีเขียนว่าลงทะเบียนเป็นระยะเวลาเท่าไหร่นี่เวัน18วันแล้วแต่ใ่เอครับแต่ระบบของ Facebook ก็คืออย่าให้ลงรูป ่อนจะถึงลงทะเบียนเนี่ยเวันนั de de ่นเองนะครับผมก็ค <S ie. S 1> ือถ้าต่ำกว่า7วันเนี่ยก็คือให้กดการรบาดไปได้เลยนั่เองเลยครับผมก็คือถ้าเป็นวันที่1วันที่2วันที่3หรือวันที่4วันที่5วันที่6เนี่ยก็คือให้ปัดตกไปเลยนั่เองนะครับผมแต่ถ้าเป็นวันที่7พอดีนะครับผมก็คือสามารถลงได้ก็กดติถูกไปได้เลยนั่เองนะฮะก็เป็นประมาณนี้เนาะก็คือมี2อย่างนะครับจำไม่ดีนะครับภาพลามุกกับที่สอคือดูวันที่นั่เองนะครับแต่ถระาเป็นภาพแบบว่าไม่ได้ลามกเลยแต่ว่ามัััันนนนนขึ้้้แค่6วออะไรรเเงงาาก็ตปปปมณ แต่ถ้าแบบว่ามันมีรูปฉายอย่างว่าเนี่ยแต่ว่ามันเอ่อวันเยอะแล้วเนี่ยแต่สาให้มันก็ผิดข้อที่1เราก็ต้องปัดไปที่เอ็ดนครับส่วนขั้นตอนที่3ามเนี่ยเอ็ดจเป็นการดูบาร์โค้ดนั่นเองครับบางคนเนี่ยอาจจะมีบางรูปเนาะมันจะมีโค้ดขาวขึ้นเนี่ยเอ็ดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซ้ายมุมหรือว่าเป็นขวามุมเนี่ยเอ็ดถ้าเป็นสีขาวเนี่ยก็คือทุกคนปฏิเสธนั่นเองนะครับเหมือนเป็นเอ่อแปรภาพเพื่อทําให้ทุกคนไปยังวาร์ปอื่นหรือไม่ก็เป็น สื่อที่แบบไม่เป็นลิงก์ที่ไม่ค่อยจะดีอะไรประมาณนั้นในเอเอนีครับเป็นการโฆษณาที่ผิดอะไรประมาณนั้นในเอเนีครับซึ่งถ้ามีกรอบสีขาวขึ้นเนี่ยก็คือให้ปฏิเสธเออันนี้คือดูง่ายๆนเอเนีครับปกติแล้วภาพต้องแบบเป็นขาวนวลเลยเนาะแต่ถ้ามีแบบว่าพิกเซลรูปขาวดําตรงด้านซ้ายมุมขวาเนะี่ยก็คือปฏิเสธไปได้เลยในเอเนีครับอันนี้ง่ายๆสำหรับขั้นตอนที่สามในเองนี่ยฮะส่วนขั้นตอนที่4อันนี้จะค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งเนาะนะครับขั้นตอนที่4นี่คือต้องดูดีๆว่าด้าานนนขวบนเนี่ย มีรูปขึ้นหมายตกใจหรือเปล่านั่นเองครับก็คือเป็นรูปสีส้มๆตรงนี้นั่นเองครับผมถ้ามันขึ้นเนี่ยแปลว่าภาพเนี่ยมันมีภาพเป็นพแพแบบว่าโหลดซ้ำมาจากดาราคนอื่นหรือว่าเป็นภาพแบบว่าเอา่อี้เข้ามาหรือว่าไป คัดล,ลอ,อกเข้ามาอะไรนี่เองครับเราต้องการกดจิ้มค้างที่หน้าจอตรงนี้นั่เองนะครับแล้วดูว่าชื่อที่มันขึ้นกับชื่อว่าซ้ายบนเนี่ยมันตรงกันหรือเปล่านั่เองถ้ามันขึ้นว่าไม่ระบุตัวตนแปลว่าอันนั้นคือถูกต้องแล้วให้กดติ๊กถูกนั่เองนะแต่ถ้าเป็นชื่ออื่นชอย่างเช่นอันนี้มันขึ้นเป็นชื่อว่าสกายล่านั่เองครับแต่ว่าข้างบนมันเขียนว่าแจ็คสันอันนี้คือไม่ตรงกันนั่เองนะครับเราก็ต้องกดกระบาดท,ทิ้งไปนั่เองนะครับเราทำงานก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้นั่เองนะครับ แต่บางครั้งระดับความเออพอเราทํางานตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีเลือกระดับของงานที่เราจะทําด้วยนะเองนะครับอย่างเช่นอ้านของการแข่งเนี่ยก็คือจะเสร็จสิ้นภายใน80ดสิบวิอันนี้คือจะได้ด้านของอเงินที่มากขึ้น200%นั่นเองนะครับแต่ว่ามันจะเร่งความเร็วนี้มีเวลาจํากัดที่เราต้องทําให้เร็วภายใน80วสิบวินะเองนะครับหรือไม่ก็ไปทํางานอย่างอื่นก็จะมีเขียนบอกว่าอย่าเอารูปของเอ่ออำเภอ A ออำเภอ B อะไรเงี้ยนะครับเราก็ต้องปฏิเสธทุกงานที่มีอำเภอ A ออำเภอ B อย่างนี้ด้วยนั่นเองนะครับก็ต้องเช็คงานที่เราเพา ราต้องรับผิดชอบให้ดีนั่นเองนะแล้วก็จะมีงานอีกนิดนึงเนาะเป็นงานมินิหรือว่าเป็นงานอุทธรณ์นี่ครับผมมีคนยื่นฟ้องเข้ามานเ่นเองนะครับก็เราสามารถรับงานตรงนี้ได้นั่เองเนี่ยอันนี้ก็จะได้ข้อหน้าของเงินแล้วก็ไม่ได้แต่เ่อเงินหรือว่าเป็น E P ในการที่จะเอ่อเรื่องต่างๆขั้นการทำงานนั่นเองครับสนตัวนี้ก็คือมันต้องสองฟังดีนะครับตรงนี้ก็คือเห็นไหมจะมีข้อมูลเกี่ยวกับผลลัพธ์ก่อนหน้านี้ก็คือมีคนกดกระบาดมาเป็นภาพที่ผิดนั่นเองนะครับผมซึ่ง เห็นปะมันเป็น huh. รูปเขาเรียกว่าอะไรนะรูปคิวอารโคดเนี่ยแป่อยู่ที่ด้านซ้ายมุมหรือขวาบนอะไรอย่างเงี้ยเนี่อันนี้คือเขาบอกว่าผิดใช่ไหมเราต้องติ๊กว่าถูกนั่นเอง่ยว่าที่เขารายงานมาว่ามันผิดเนี่ยคือสิ่งที่ถูกต้องอันนี้เองนเครับผมอันนี้คือเราต้องตรวจสอบอีกทีนึงว่าคนที่ทำรายงานเนี่ยเขาปฏิเสธมาถูกหรือเปล่านัเนี่ยครับอันนี้คือเขาบอกว่าผิดอันนี้ก็คือมันก็ถูกต้องนั่นเอง่ยครับผมอันนี้คือตรวจสอบถูกนั่นเอง่ยครับแต่นี้ผมติ๊กผิดเนาะจริงต้องติ๊กกกถูอออ่่่่านนนีีแแหลละะะครับผม้ว็ไปตเงฮ ปุ๊บภาพนี้เขาบอกว่าผลกานก่อนหนนี้ถูกต้องจริงๆแล้วมันผิดนี่ครับอันนี้เป็นภาพที่มีโลโก้นี่ครับผมแล้วก็มีด้าของฉากที่ไม่เหมาะสมนั่เองครับอันนี้คือมันผิดเนาะไม่ถูกต้องแต่ก็ต้องกดกระบาทนะครับผมแล้วก็กดไปต่อนั่เองนครับอันนี้เขาบอกว่าถูกต้องอีกแล้วแต่นี้ก็คือมันผิดนั่นเองครับเพราะมันเป็นฉากอย่างวานั่นเองครับผมแล้วกดกระบาดไปนะอันนี้ก็คือเสร็จแล้วเนาะไม่มีการกละหผลเกิดขึ้นนั่เองครับได้เงินเพิ่มขึ้นแล้วก็ได้ครับประสบการณ์อีกสิบนั่นเองครับผมประมาณนี้เนาะ อันนี้มันไม่ใช่การตรวจสอบงานนะครับแต่มันเป็นการว่าดูว่าคนก่อนหนนี้เขาตรวจสอบมาถูกต้องหรือเปล่านั่นเองครับแค่นั้นเลยซึ่งงานตรงนี้ก็จะได้ด้านของ EP แล้วก็ด้านของเงินในเองนะครับยิ่งเราได้ค่าประสบการณ์มากขึ้นเนี่ยเราก็ด้ได้เงินโบนัสเพิ่มขึ้นด้วยเมื่อเราเลื่อนระดับขั้นของงานเราในเองนนะครับประมาณนั้น ซึ่งเราเงินตรงนี้เราต้องเอาไปจ่ายค่าเช่าด้วยนะครับจึงมีลุงคนหนึ่งเนี่ยมาคอยเก็บเงินค่าเช่ารายวันของเราอยู่น,นี่นะครับประมาณทุกๆค่าวันเขาจะเก็บประมาณ2 0 0ดอลน,น,นั่นเองครับเราต้องพยายามเตรียมเงินให้พร้อมทุกครั้งน,นั่นเองครับถ้าแบบเราเงินไม่พอหรือว่าเราไม่มีจ่ายเนี่ยเขาก็จะไล,ล่เราออกน,นั่นเองนครับแล้วเกมก็อาจจะโอเวอร์ได้เลยนะนะเนาะนี่นะครับก็อย่าลืมเตรียมเงินให้พรอแล้วก็สะสมเงินให้เตรียมพร้อมก่อนที่จะออกไปทําธุระหรือว่าทํากิจกรรมไรกับสาวๆนี่นะครับ โอเคกันเรามาลุยในะเรื่องของตัวละครหลักกันก่อนแล้วกันนะเอ็นนะครับด้านของตัวละครหลักของเรานี่ครับผมเป็นสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่ายูโตะซังดายจูบุเดสึคมิซานะนะเองนะครับผมมิซาคนนี้นะครับเป็นคนที่อยู่ข้อข้างเราในเอ็นนะครับซึ่งเธอเนี่ย เออเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ด้วยนี่เองนะครับซึ่งเธอเนี่ยแต่งงานอยู่กับสามีของเธอเป็นเวลาวแล้วกว่าน่าจะห้าปีไม่ก็เจ็ดปีเนาะแต่ผมจะไม่ผิดนั่นเองนะบประมาณนั้นい ブック社の面接合格おめでとうございますあんな有名なところに入社できるなんてさすがゆうとさんです本当におめでとうございますアイドルのゆいちゃんの大ファンって本当ですか奇遇ですねうちの夫もゆいちゃんとシャイニングスターが大好きなんです夜廊下を歩けば

เจ้าของอพาร์ตเมนต์เนี่ยเขาจ้างเธอมาให้มาเป็นคนดูแลอพาร์ตเมนต์แห่งนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งเธอก็ได้งานทําที่นี่ทําให้เธอ,เอสามารถอ,าอยู่ที่นี่ต่อไปได้แล้วก็มีเงินพอใช้สาหรับสามีที่นี่นั่นเองนะครับผมซึ่งทุกคนก็คงเดากันได้ใช่ไหมครับว่าเจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่เป็นลุงกแก่คนนั้นทําไมถึงยอมให้แม่สาวคนนี้มาเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์นั่นเองนะครับเพราะว่าเขาแบบว่าถ้าอยากบรบรลุข่มขู่เธอประมาณนั้นเองถ้าอยากจะอยู่ที่นี่ต่อหรือว่าอยากจะมีงานทําก็คือมาต้องมา ทำมาชุบชุบโชกกับฉันนั่นเองนะครับผมเพื่อที่จะได้ทํางานที่นี่แล้วก็จะไม่คิดค่าเช่าอะไรแบบนี้นี่นี่ยก็จะรับเธอเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งเธอก็ต้องมาคอยแบบว่าทํากิจกรรมยาวว่างกับลุงคนนั้นนั่นเองนะครับผมซึ่งลุงเนี่ยไม่แน่ใจว่าลุงเป็นคนอัพรูปหรือว่ามิสซ่าเนี่ยเป็นคนอัพรูปลงเฟซบุ๊กนั่นเองเพราะเราเป็นคนตรวจสอบเรื่องอย่างว่าจากจากเฟซบุ๊กใช่ไหมครับทุกครั้งที่เราทํางานเนี่ยเราก็จะเจอรูปอย่างว่าใน เอาเฟาซบุ๊กของมิสระนั่นเองนะครับผมซึ่งเราต้องเก็บประมาณ7รูปในการที่เราจะแบ็กเม์เธอหรือว่าเอาไปคุมกูเธอ่นเองนะครับผมซึ่งพอเราได้รูปครบแล้วใช่ไหมครับเราก็ต้องลงมาหาเธอซึ่งจะอยู่ตรงไหนก็ได้แล้วแต่เราถนะ้าเราเจอในะตอนคืนเธอก็อยู่ข้างล่างตอนบ่ายหรือว่าอตอนเช้าเนะี่ยเธออยู่ในห้องนั่นเองนะครับส่วนตอนบ่ายเธอก็จะอยู่ใน,นของห้องเก็บขยะด้านขวานั่นเองนะครับแต่ห่างจากห้องเราไปล็อกหนึ่งนั่นเองนะครับผมประมาณนั้น นี่ครับซึ่งผมมาตอนในช่วงของกลางคืนที่เธอจะอยู่ข้างล่างพอดีนในเองครับซึ่งเราก็จะมาคุยกับเธอในเอ็นนะครับว่าเราจะแบ,บ็กเมเธอ,อยังไรในเอ็ซึ่งเรามีทั้งหมด8รูปนในเองนะครับหรือว่า7รูปนะเจ็ดรูปเออนะครับผมเราก็ต้องเลือกรูปเพื่อการแบ,บ็กเมเธอในเอ็นนะครับ แล้วพอเราทำสำเร็จแล้วเนี่ยหลอดความคิดของเธอเนี่ยก็แตกไปแล้วในเอที่ครับเขาจะถามว่าประมาณว่าเฮ้ยคุณได้ภาพนี้มาจากไหนนะไม่ใช่ว่าฉันเออเธอเพิ่งมีเสื้อผ้าที่คล้ายกันใช่ไหมนะอาจจะเป็นคนที่เสื้อผ้าคล้ายกับฉันก็ได้นี่ครับผมแหมันหลุดออกมาแล้วนะครับว่าเอาภาพนี้ไปยังไงนะครับแล้วเราก็สวนกับมิสซาไปนะว่าไม่คิดเลยเธอจะชอบชูขนาดนี้เนี่ยแล้วขู่เธอไปว่าถ้าเธอคุณไม่ยอมท้ายผมเสร็จเนี่ยผมจะรูปเนี้ยนะครับผมให้สามีให้เธอดูนี่ครับ แล้วเธอก็สึกกังวลมากเธอก็ยอมทําทุกอย่างเลยนี่เองนะครับแล้วนั่นก็เป็นสิ่งที่เราได้รับมาจากเธอเองนะครับเราก็สามารถเล่นสนุกกับเธอได้แล้วนั่เองคับผมจากตรงนี้เนาะซึ่งตัวเกมก็จะมีเสียงภาคภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ด้านของแอนิเมชันภาพพิกเซลเคลื่อนไหวนั่เองนะครับผมซึ่งด้านของฉากเฮดเนี่ยเราต้องพยายามกดในด้านของช่องขาวเนาะอย่าไปกดช่องเสียมคู่ที่เป็นรูป เออสามเหลี่ยมตกใจหรือขึ้นหมายแจ้งเตือนนี่ครับผมต้องไปกดด้านของกรอบข,อขาวๆได้เองให้เต็มนะครับถ้าบอกกรอบด้านขวาบนตรงสีฟ้าเนี่ยเต็มปุ๊บเนี่ยเราก็จะไปฉากต่อไปได้เรื่อยๆนี่เองนะครับพอสุดท้ายแล้วถ้าเราแบบว่าเธอทําการชักให้เราแล้วแล้วก็เออทาทุกอย่างให้เราแล้วแต่ว่ามันแบบมันไม่ยอมพุ่งสักทีใช่ไหมครับนางก็จะแบบไปขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนการมีอะไรกันนั่นเองนะครับแต่ว่านางเคยบอกนะว่านางเนี่ยไม่เคยเออ เอาเขาไม่ตอนมีอะไรกับเจ้าของพันเปเนี่ยเธอไม่เคยมีเรื่องอย่างว่ากับเจ้าของพั์เป็นเนี่ยไม่เคยสอดถึงขนาดแบบว่าใช้จุมูของเธอในการสอดนะเอ็นเนี่ยใช้ด้านของแค่ต่อเต่าเฉยๆนเอ็นเนี่ยครับซึ่งตอนที่เธออยู่กับสามีเนี่ยเธอก็ไม่เคยทำอะไรกับสามีด้วยนเอ็นเนี่ยเพราะว่าเออเหมือนเธอจะไม่เคยมีลูกด้วยเนาะน่ครับผมประมาณนั้นซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นครั้งแรกของเราที่ได้เปิดซิงเธอในเอ็นเนี่ยครับ พอตอนครั้งแรกเรามีอะไรกับเธอเสร็จใช่ไหมครับเราก็จะเรียกเธอมาที่ห้องเรื่อยๆได้เองนี่ครับพยายามที่ทําหลายทุกท่าน,นะครับซึ่งในเกมจะมีให้หมดประมาณน่าจะสี่ท่ามั้งในการที่เรามีากับเธอได้านเอ็นนี่ครับซึ่งท่าอื่นที่เราสามารถทําได้ก็จะเป็นอีกประมาณสามท่าได้มั้งที่เราต้องไปซื้อเสื้อผ้าจากร้านค้าในเองนี่ครับก็จะเป็นเรื่องของชุดกระตา่ายชุดเซ็กซี่อะไรอย่างนี้ได้เองหรือว่าของเล่นผู้ใหญ่อะไรแบบนี้ในเองครับผมซึ่งก็สามารถซื้อมาได้แล้วเราก็สามารถทํากิจกรรมได้สามที่แรกก็คือไปด้าานล่งอเอง ห้องรักษาความปลอดภัยส่วนที่2ก็คือทําในตอนบ่ายนี่เองครับผมทำในห้อง เอ่อ mhm. ทำความสะอาดนั่นเองนะครับห้องเก็บขยะเนาะทำตรงกันนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นใส่ชุดกระต่ายซึ่งเธอก็ทํากับเราในห้องนั้นซึ่งสามีกับเธออยู่ข้างนอกด้วยนั่นเองครับผมซึ่งก็เป็นการทําระหว่างที่สามีอยู่แค่นอกห้องนั่นเองครับคือประตูกั้นแค่บานเดียวนะครับผมประมาณนั้นซึ่งต่อมาก็เป็นช่วงที่เราต้องไปเคาะประตูเธอตอนดึกนั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้ก็จะเป็นฉากที่ค่าจะร้อนแรงมากเลยตรงน i, ja, ี้นะครับเป็นฉากที่เรามีอะไรกับเธอตรงหน้าห้องเลยนั่นเองในกลางแบบว่าโอ้โห <c oughs> กลางธรรมชาติกลางนอกห้องเลยนี่เองครับซึ่งสาวบีเธอก็ไม่รู้แล้วก็ไม่รู้มีใครเดินผ่านมาบ้างหนระือเปล่าเนี่ยแต่เราก็ทาตรงนั้นแบบจัดเต็มเลยนี่เองยครับซึ่งตัวเกมก็จะจบประมาณนี้นี่เองในแบสลับคานที่เรามีอะไรกับวิสานั่นเองนะครับผมส่วนด้านของมุมต่างๆก็จะเป็นมินิเกมสั้นๆที่เราต้องไปทําด้านของคนในออฟฟิศเด้อคนในด้านของอพาร์ตเมนต์ประมาณนั้นนี่เองก็จะมีด้านของสาวที่ชอบ เดินแบบโชว์เนื้อโชว์ชวเตือ้องกลางดึกอะไรอย่างี้นั่นเองนะครับผมหรือไม่ก็ด้านของคู่รักที่เป็นผมชมพูกับเออชา,ชายชายโลโตโชตะเออนะครับผมประมาณนะั้นในเองที่เป็นคู่รักกันนะั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีแบบว่าเออคนที่เป็นพัฒน์เป็นชั้น3ามในเอง็นบอกว่าต้องการผู้หญิงที่มาเป็นคนดูแลคลับอะไรอย่างนี้เราก็แนะนําสาวคนนั้นไปในเะอ็แต่ว่าสาวคนนั้นค่านข้าที่จะรักแฟนของเขาอยู่แล้วแต่ว่าเขาจะหาวิธีในการที่จะดึงเธอกลับมาให้ได้นะี่เองนะครับผมหรือไ,ม,อไม่ก็เป็นด้านของ ร้านสะดวกซื้อที่เอ็นนะครับที่เออผู้จัดผู้จัดอะไรนะผู้จัดอพาร์ทเมนต์เนี่ยก็แอบมีอะไรกับเธอเหมือนกันในเอ็มแต่อ่งอะไรอย่างเี้เฉยในเอ็นนะครับซึ่งผู้ชายอพาร์ทเมนต์คนบนสุดนะครับผมก็รู้สึกไม่พอไม่พอใจเหมือนกันเหมือนสองคนนั้นจะเป็นคนรักกันหรือว่าแอบชอบกันมานั้นเองนนะครับก็พยายามที่จะจัดการกับเจ้าของอพาร์ทเมนต์ เอ่อคนแก่คนนั้นนเองออกไปนี่เองครับหรือไม่ก็เป็นเอ่อผู้ชายที่รา่างบวบหน่อยที่เขาบอกว่าโดนรังแกนะครับผมเพราะว่าที่โรงเกมมีแต่คนรังแกเขาแต่มีเด็กหญิงคนนึงเหมือนไม่ได้เป็นไม่ได้จะเป็นหัวหน้าห้องหรือเป็นคนที่รังแกเขาเนี่ยออกมาตามหานั่นเองเลครับผมซึ่งเราก็สามารถมีเรื่อกับสาวคนนั้นได้อีกเหมือนกันเองนะจากด้านของ CG ที่ผมไปเห็นมานี่เองครับซึ่งจะทําการยังไ,ไงอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมืกันนี่เองครับผมส่วนตัวเกมก็ยังมีด้านของเอ่อมินิเกมเล็กน้อย หรือว่าตามตัว NPC ทั่วไปอยู่บ้างในการที่เรามีอะไรพูดเขาได้น,นั่เองนี่ครับส่วนสาวอีกสองคนนี้ครับผมก็จะเป็นสาวน้าของแม่ชีอันนี้น,นั่เองเป็นซิสเตอร์น,นั่เองครับ ซิสเตอร์คนนี้จะมีชื่อว่าลิกาในเองซึ่งเธอจะคนทํางานอยู่ที่โบสถ์ในเอนเนี่ยเธอประมาณว่าจะมาชวนเราอยู่ที่หน้าห้องมังประมาณว่าถ้าคุณต้องการสารภาพบาปหรือจะมาทำบุญอะไรอย่างนี้ด้เอนะครับก็สามารถมาที่โบสถ์ได้นะประมาณนั้นในเอ็ครับผมซึ่งเราก็สามารถทําในเรื่องของลิกาได้ในเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวละครหลักตัวที่2เหมือนกันในเอ็นที่จะมาหาเราในเอ็นะครับซึ่งตรงเนี้ยเราจะสามารถไปที่โบสถ์ได้โดยการที่เราต้องซื้อมาสเตอร์การ์ดอะไรสักอย่างนั่นเองในการที่ต้องขึ้นรถเมในการที่ไปที่โบสถ์นั่นเองนะครงต้าอ เล่นไปเรื่อยๆก่อนในเอ็นในด้านของตัวละครหลักให้เคลียร์ก่อนเนาะด้านของมิกะเออมิซาเนี่ยให้เคลียร์ก่อนแต่ว่ามันก็จะด้านเออร้านค้าเนี่ยจะมีด้านของเออกา๊าซในการที่เราสามารถไปซื้อได้ทีหลังนั่นเองนะฮะซึ่งพอเราได้ก๊าซเสร็จแล้วเราก็ซื้อมาใช่ไหมครับน่าจะประมาณไม่กี่ร้อยดอลลหรอกมั้งครับผมพอซื้อมาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถออกไปข้างนอกได้แล้วนในเองนะครับผมซึ่งคนขึ้นรถบัสจะสามารถเดนทานี้ได้นะว่าเราจะไปที่โบสถ์หรือไปที่ เออ่ร้านจัดเขาเรียกว่าอีเวนต like ์จัดงานนั่นเองนะครับผมซึ่งเราก็สามารถเลือกไปได้หรือยวไปสถานที่สเนี่ยมโหลดอะไรบ้างน,นั่นเองนะครับซึ่งผมก็เลือกไปที่บทเนาะเพื่อตรงบทนี้เราก็สามารถมาเออ่คุยกับกคนอื่นมากมายได้มีอีเวนตซีหลายคนอยู่ตรงนี้เหมือนกันนั่นเองนะครับซึ่งเควสตรงนี้ก็จะมีเรื่องของการสารภาพบาปเนาะอันแรกนั่นเองนะครับ คือสาระค่าบาปเนี่ยต้องเลือกว่าต้องเป็นครับใบดึงวงินไอผมไม่แน่ใจว่ามันมีความหมายยังไงหรือเปล่าหรือว่ามันต้องมีการสุบเนาะนะมันจะอันนี้มันจะเพิ่มความกลาหลในเอ็นนะครับเหมือนบังคับเพิ่มความกลาหลหรือต้องเลือกหนึ่งในสี่นี้อาจจะมีอันหนึ่งที่ไม่กลาหลนะมั้งไม่แน่ใจนะแต่ผมก็เลือกไปแล้วแล้วก็ได้ความกลาหลมาในเอ็นนะครับซึ่งนี่ก็ค่อนารที่จะแย่นะครับว่าต้องไปซื้อเพื่อให้มันลดความกลาหลลงในเอ็นนะครับส่วนต่อมาเราก็มาทําการเออ่ ร้องเพลงราสาเสียงนั่นเองนะครับตรงนี้ก็คือค่อนข้างที่จะยากออเดชั่นนิดนึงนะครับก็คือด้านซ้ายเนี่ยเป็นหลุมรูปป่ปาใช่ไหมครับแล้วต้องทการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนั่นเองนะครับผมแล้วโน้ตท,ที่มันเป็นโน้ตตัวเดียวี่ยให้กดคลิกหนึ่งครั้งแต่ถ้าเป็นโน้ตท,ที่แบบยาวๆหรือว่า2ตัวขึ้นไปเนี่ยเราต้องทําการกดจิ้มค้างนั่นเองนะครับที่ตรงเนี้ยมันโคตรจะยากเลยนี่เองนะเพราะามันต้องเลื่อนขึ้นเลื่อนลงถ้าแบบบางทีตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ยบางทีตัวอยู่ข้างบนเนี่ยโอ้โหเล ซึ่ง้าทำได้ดีมันจะขึ้นบนนน่เอถ้าทำพลาดก็จะขึ้นบิส่นเอ็นะครับผมประมาณนั้นซึ่งก็มีโอกาสสำเร็จที่60นั่นเอนงครับซึ่งผมก็ทำได้ประมาณ35คะแนน่นเองนะก็ไม่ได้เท่าไหร่ฉัไม่เคยพบคุณเลยคุณมาที่น่รงแลนไม่าคทเ่ออไ้วาคมเื่อะไรว่ามาะวาคะรั้่มท่น่เพ่อะไรัรกกร่านนคแ,แห่ง คิดจะจักดอกบัวขาวนั่นเองผู้รวบรวมความบริสุทธิ์และความเปร่งประกายอันศักดิ์ส um ิทธ uh ิ์นั่นเองนี่ครับผมโอ้โหแค่ดูแล้วก็ไม่อยากจะไปยุ่งเกี่ยวด้วยเลยนี่เองครับแต่ตัวละครเราก็ใช่เนี่ยครับผมจะมามีอะไรกับเธอต่อนี่เองครับซึ่งเขาคงจะหาวิธีแบกเมลเธอหรือทำอะไรกับเธอสักอย่างแน่นอนนี่ครับใช่ใช่จำเป็นตัวไม่ได้โดดแต่กันทั้ ดูเหมือนฉันจะต้องร้องเพลงคณะนักร้องประสานเสียงถึงจะคุ้นเคยกับลิกะเพื่อจะได้ก้าวไปข้างหน้าตามแผนแล้วนะนี่ครับก็เป็นประมาณนั้นเนาะสำหรับเรื่องของลิกะก็เป็นประมาณนี้ด้วยกันนะเอ็นเองครับใครจะรู้ต่อเรื่องเราจะเป็นยังไงหรือชฉ่วยู่มากไปเลกับเธอเนี่ยเมื่อเราออไปเล่นดูอากาศในเอ็นเองครับผมพอ่แรกเลขของตัวละครแรกให้เต็มเนี่ยผมก็ใช้เวลาไปนานพอสมควรเลยนะเอ็นเองครับ แล้วต่อมาแลตัวละครของต่อไปเป็นสาวไอ้อลาคือสาวที่ชื่อยูยนี่เอ็นครับอันนี้ก็คือเราต้องเล่นไปเรื่อยๆก่อนนเอ็นะครับเรายังทำในเรื่องอะไรไม่ได้จนก,กว่าเอาพนักงานที่ทําการขายของเกี่ยวกับยูยนี่เขาจะเอาการ์ดตั๋วงานคอนเสิร์ตมาให้เราในเอ็นครับผมตรงนี้คือเขาจะเป็นคนที่ขายพวกโปสเตอร์เกี่ยวกับยูยทั้งหมดเลยนเอ็นครับโปสเตอร์ยูยนี่เขาไปทาอะไรได้บ้างก็เอาไปด้านของอแอบที่ห้องได้มันสามารถเพิ่มโบนัสในการได้เงินเพิ่มได้อีกีเพิ่มหรือไม่ก็ พื่อฟูค่าอารมณ์ของเราหรือได้รับพลังงานเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ลองอ่านดูแล้วจากของพวกนั้นได้เองนะครับซึ่งเขาเนี่ยจะรู้สึกไปงานนั้นไม่ได้เนื่องจากติดธุระอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับก็เลยเอาตัวนั้นเนี่ยมาให้เราแบบฟรีๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งขออย่างเดียวคือขอให้เราเนี่ยเอาเอาเอ,าอ่การ์ดของเขาเนี่ยไปแล้วก็ให้เธอเซ็นเอ่ลายเซ็นให้หน่อยประมาณนั้นไดนเองนะครับซึ่งเราก็เป็นคนที่ชอบยูวมากเหมือนกันได้เองเนี่ยเป็นไอดอลเนาะนี่นนครับผมเราก็ต้องทำการไปที่ขึ้นรถบัสแล้วก็ไปที่ เใอสถานที่ที่มีงานคอนเสิร์ตจัดขึ้นเนื้อเองเนี่ยครับผมตรงนี้เนาะซึ่งเนี้ยมันก็คืงที่จะเป็นตัวละครที่เราจะทําปฏิสัมพันธ์ก็คือที่จะยากในหนึ่งในเอ็นเราะตัวเราเป็นตัวละครที่3ซึ่งทํายากก็ตรงที่ว่าเธอเนี่ยจะประมาณว่าถ้าจะพบตัวกับเธอเนาะแบบคุยกับตัวตัว,ต,วตัวกับเธอ เราต้องเก็บแ,แต้มให้ได้ประมาณ2 0 0ห0ในคอนเสิร์ตนั่นเองครับซึ่งไม่ต้องไปเล่นบูธประมาณกว่า9บูธหรือไม่ก็1ิบูธเลยนั่นเองครับเพื่อให้ได้ผ่านในแต่ละบูธนั่นเองซึ่งแต่ละบู๊ก็เป็นการตอบคาถามบ้างอะไรเงี้ยซึ่งคาถามผมก็งงเหมือนกันนั่นเองครับหรือบางบูธก็คือต้องเล่นมินิเกมแบบว่ายืนนิ่งๆแล้วก็ผ่านประตูเลื่อนได้อะไรบ้างนั่นเองต้องทำท่าต่างอันนี้ก็ขั้นที่จะง่ายอยู่ซึ่งเกมระบบเกมน่าสนใจมากนะครับแต่ละบูธก็จะมีแต่คอมนิวเตคร シャイングスターとユの応援を本当にありがとうございます。こんなニ多くのファンのカタカタキテクレテ、ホントにうれしいです。コンのイノコミケはン、イカゲツオドカイサイスチェイマス。サタコミケミシュワン、ユータカハシーネインヘアプ。アイドナー、ラクミスター、ヨリヨンティピンパカイ、フでミヨワイルでいいい、ラクワミシュシュワン、エニヘアプロン、ペサーファンデン、ラクニエニヘアプ。 コミケ開催中は、毎日ここで、お歌を歌わせていただきます。それにコミケに参加している皆さんには、特別なイベントも用意しているんですよ。 นแนวแบบว่าพิซเซลอาร์ตเป็นเองครับภาพเคลื่อนไหวแล้วก็มีเสียงภาพภาษาญี่ปุ่นด้วยหน้าของตัวละครหลักนี่เองเนี่ยครับผมโอเคใครจะลองเล่นตัวเกมนี้นะครับลองหลดมาเล่นดูได้แล้วกันนะเนาะประมาณนี้แล้วกันสํหรับเกมนี่เองครับตัวเกมจะมีอะไรให้ทําอีกเยอะมากมายเลยนี่เองนะครับผมสำหรับค่ายเกมนี้เนาะซึ่งค่ายเกมนี้ก็ผลิตไปแล้วแล้วประมาณ2เกมได้มั้งนี่เองครับผมแล้วก็มี อะไรละเอียดให้เล่นเยอะมากนะสำหรับค่ายเกมนี้นี่เองครับใครมีกระตังซ่าก็อยไปดูไปอุดห,หนุนผู้วันนานาเกมด้วยนี่เองเลครับผมโอเคใครชอบวิดีโอเกมนี้ยังไงก็ฝากกดคนหนึ่งไลค์เป็นกำใจผมด้วยนี่เองเลครับวิดีโอหน้าเป็นอะไรต่อไปรอต่ามรับชมได้เลยนะี่ครับผมจะใครแสดงเรื่อูเกมนี้เนาะติดทีดวิตเตอร์มาที่ขอด้วยเลยนี่เองเลครับเกม PC 52ไปาสิองนีเองเลครับผมนี่ก็เ,เลือกได้เลยนแล้วประบการณเป็นไปเองทีอาร์คนอื่นนี่เองเลครับผมจะเป็นยังไงก็ลองเอาเล่นดูด้วยกันนี่เองเลครับ โอเคงั้นก็ไว้เจอกใหม่คลิปหน้าสรัวนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปพักน,นะครับ